สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Diy ง่ายนิดเดียวขอนำเสนอกระปุกออมสินจากแกนกระดาษทิชชู่ เรามาดูกันรอบๆก่อนนะคะ อันนี้เป็นน้องกระต่ายค่ะ เพียงแค่วางเหรียญแล้วกดหัวแบบนี้นะคะ เรามาดูกลไกข้างในกันค่ะ อันนี้เพียงแค่หลอดนะคะ สามารถทำเล่นกันได้นะคะ เรามาเล่นกันเลยค่ะ สามารถใส่ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ทำให้เพลิดเพลินกับการใส่เหรียญค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบ กดถูกใจ ขอบคุณมากค่ะ